ที่ลิศพามาคืองานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆนะคะ 5:56 น.ค่ะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่มาได้นะคะลิศก็อยากประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวนให้มาเที่ยวงานกันนะคะงานสักช่วงประมาณ
ไปเข้าห้องน้ำ
ช่วงเย็นๆนะคะถึงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะของกินของขายเยอะมากค่ะ ถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันนะคะบางร้านเขาก็ตั้งแล้วนะบางร้านเขาจะเริ่มตั้งตั้งแต่ตอนเที่ยงๆนะคะก็สามารถมาได้แล้วแต่ทีเนี้ยช่วงเย็นน่ะของกินจะเยอะกว่าค่ะเดี๋ยวเราสวัสดีหมอปุ๊ก <laughs> ฮัลโหล หมอปุ๊กมาดูไลฟ์สดเหรอขอบคุณมากนะคะ คุกกี้ยังไม่ได้กินเลยนะหิวแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว เอาสัก10 นาทีพอนะเพราะว่าเดี๋ยวลิศจะปวดฉี่แล้ว กลับกล้องนะ สัญญาณชัดไหมหมอปุ๊กได้ยินเสียงลิศชัดไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะคุณบุญช่วยแก้วใจบุญนะคะ ชัดมากได้ยินเสียงชัดเนอะได้ยินเสียงสิงโตแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหของกินเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> สองฝั่งถนนนะคะ โอ้โหมีแสงวาบวาบ
ขอเป็นแก้วไม่ได้
งานตรงวงเวียนใหญ่เลยค่ะถนนลาดย่านะ เวลาเจอแสงมันจะวาบนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มีคนบอกว่าชัดมากคิดถึงเมืองไทยจังลิศก็คิดถึงเมืองไทยค่ะ <laughs> คิดถึงนะคะทุกวันเดินออกมาพาเพื่อนๆชมเนี่ยก็ยังหลงรักนะคะประเทศตัวเองเลย วงเวียนใหญ่ค่ะถนนลาดย่านะคะเป็นงานเทิดพระเกียรตินะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในส่วนของของกินเนี่ยจะมี 26 27 เท่านั้นนะคะ 28 ตอนเช้าจะเป็นพิธีนะคะทางด้านอนุสาวรีย์ค่ะนู่นฝั่งนู้นนะคะลิศขอโทษนะคะภาพวาบอีกแล้วฝั่งนู้นก็ของกินนะคะแล้วเป็นในส่วนของโอท็อปด้วยในส่วนของสินค้าที่จากชุมชนทางฝั่งธนบุรีค่ะ เดี๋ยวไม่นานนะคลิปนี้เพราะว่าคนเยอะมากนะคะเพราะว่าลิศถ่ายวิดีโอไปแล้วเป็นวิดีโอที่อัดเป็นคลิปเอาไว้ค่ะจะรีบกลับไปตัดให้ชมนะคะเดินสองฝั่งถนนเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็กินกระจายเลยนะคะตั้งแต่ปากทางเข้าแล้ว เดี๋ยวลิศแนะนำนิดนึงค่ะร้าน ไอ้เนี่ยค่ะเมี่ยงคำอ่ะที่เป็นไม้ละ20อร่อยนะ แล้วก็เผือกนะคะเผือกทอดอ่ะยุ้ยเผือกทอดจากเสาชิงช้า กลางคืนมันจะวาบอะค่ะเพื่อนๆ ลิศไม่ได้ทักท่านไหนไปอภัยนิดนึงนะคะตัวหนังสือมันตัวเล็กมาก <laughs> เดี๋ยวพาเดินไปทางตรงนี้เป็นเซ็นทรัลลาดย่านะคะสมัยก่อนอ่ะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ <laughs> มาระลึกความทรงจำนะคะ เมอรี่คิงจะอยู่ทางถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ ตรงจุดนี้ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆก็จะไปทะลุไอคอนสยามได้นะคะอีกประมาณกิโล2กิโล <laughs> ถ้าเดินไปจนสุดแล้วออกซ้ายมือจะเป็นถนนอิสรภาพค่ะไปท่าดินแดงได้นะคะ งานมี3วันค่ะแต่ว่าของกินมีแค่2วันนะคะมีวันนี้วันที่26กับ27เท่านั้น เอาจริงๆก็คือมี2วันนะคะอีกวันหนึ่งจะเป็นพวกกิจกรรมมากกว่านะคะกิจกรรมตรงอนุสาวรีย์ อ๋อขอบคุณมากค่ะชัดแล้วไม่ติดขัดนะคะ คุณณภัสวรรณรัตนชัยไลสวัสดีค่ะมีใครนะคะ อะไรนะคะลิศอ่านถูกไหมกัญญานะคะข้างหลังขอโทษด้วยนะคะ นี่เปาจีค่ะเพื่อนๆ เปาจีมีไส้นะคะ เยิ้ม ชื่อร้านเขานะคะ มีข้าวซอย เดินไปจนสุดทางข้างหลังจะเป็นเครื่องเล่นนะคะเครื่องเล่นเด็ก ก็จะสลับกันนะคะวาบ <laughs> แสงวาบหันไวก็ไม่ได้นะคะไลฟ์สดจะวาบ ขนมโบราณค่ะ ให้ดูคนก่อนนะคะ เซิร์ฟเลย เฉลิมวันที่28ค่ะแต่ของกินใช่ค่ะเฉลิมวันที่28แต่วันนี้ของกินมี2วันค่ะ ของกินมี26 26กับ27นะคะ คือถ้ามาร่วมงานมา28ได้ค่ะข้างหน้านะคะ โหเหมือน UFO เลยใช่ไหมคะแสงวาบสะท้อนเข้าโทรศัพท์ งั้นเดี๋ยว ปิดไลฟ์ดีกว่าไหมมีกี่คนแล้วนะคะเนี่ย <laughs> มี88คนขอบคุณมากนะคะที่มาดูที่ไลฟ์สดนะคะพี่น้องชาวฝั่งธนคะวันนี้ลิศ มาประชาสัมพันธ์นะคะงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะแล้วก็ จะรีบไปตัดคลิปนะคะถ่ายเป็นวิดีโอเป็นคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ไลฟ์สดเพื่อที่ท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะคะแล้วรู้ว่ามีงานจะได้มาภายในคืนนี้ได้นะคะเพราะว่ากว่าลิศจะตัดคลิปเสร็จเนี่ยอาจจะเป็นพรุ่งนี้ ก็จะมีคนรู้น้อยลงนะคะก็เลยตัดสินใจไลฟ์สดนะคะเพื่อ เชิญชวนนะคะประชาสัมพันธ์ให้มาร่วมงานกันนะคะมาทำบุญสองฝั่งเนี่ยจะมีจุดทำบุญนะคะจากวัดจากมูลนิธิจากโรงพยาบาลตากสินนะคะ ของกินก็เยอะมากเยอะสุดๆค่ะปีนี้เยอะมากเลยนะคะ จะเป็นของกินที่มางานอีเวนต์หรือว่าจะเป็นร้านค้าชุมชนที่นี่นะคะก็มีเจ้าอร่อยๆเยอะแยะเลยนะ
ปูนเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล
เที่ยวตรงนี้ไม่สะใจนะคะเลยสุดๆไปก็ไปไอคอนสยามไปดูน้ำพุเต้นระบำได้ต่อนะคะ
รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก
เอาสักฝั่งเนี่ยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมุนแล้วเดี๋ยวจะว่า
ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ
อยากดูไหมอะไร 2 ตัว 100
รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ
นี่ เอาหมุนหมุนหมุนนะคะ
รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล
หมอปุ๊ก
ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ
พี่ฤทธิ์ต้องไม่แพนกล้องเข้าไฟในร้านเพราะแสงจะวาบขอบคุณมากค่ะโอเค กางเกงใน <laughs> ชอบพาเพื่อนๆเข้าร้านกางเกงในนะ ตรงนู้นอะไรเอ่ย นั่นไงจุดนั้นค่ะที่ทำบุญนะคะ ท่านไหนอยู่ใกล้ๆวงเวียนใหญ่นะคะชาวฝั่งธนก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะของกินเยอะมากค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหมอปุ๊ก ท่านไหนจะไป ฝังเข็มที่มูลนิธิเทียนฟ้าก็ทักทายคุณหมอปุ๊กได้นะคะ อันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ ขนมโบราณขนมเด็ก จะว่าอีกไหม จะว่าอีกไหม <laughs> เวทีกลางค่ะเวทีใหญ่กำลังแสดงอยู่นะคะ ไปเวทีกันนิดนึงนะคะ อ้าวเฟิ้งเลย โหหอมมากเลยค่ะตรงนี้เขาขายถุงน้ำหอม <laughs> ไม่ว่างแล้วเหรอ <laughs> นี่มีน้องกบด้วย
รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเมืองเคียงรักเขารักกันเข้าไว้
อ๋อเป็นการแสดงบนเวทีค่ะ
ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่ดีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดี
วาบแล้ววาบแล้ว
เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย ร่วมแรงขยันมันทำหาเช้ากินค่ำร่วมจิตร่วมใจ เมืองทองของเราชุ่มฉ่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมาย อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดที่ที่ก็ขอเป็นคนไทย เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย
มันวาบมันวาบ
อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องทองใส
น้องๆกำลังจะขึ้นเวที นี่น่ารักมากเลยอะ เอาออกไปก่อนนะคะ แสงวาบ นี่นี่นี่ตรงจุดนี้แหละค่ะที่ของกินเยอะนะคะ แล้วก็คนเยอะมาก นี่นี่ <laughs> บอกฟุกบอกว่าน่าสนุกจัง สนุกมากค่ะ เราให้คนบ้านนอกนะคะ มาเดินเที่ยวงานวัดนี่แบบยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลย เห็นอะไรก็ตื่นเต้นนะคะ นี่ แวะก่อนได้นะคะ นี่ขนมหวานค่ะยั่วน้ำตาล ยั่วน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ มีกระทงละ5 บาทเท่านั้นนะ กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะได้เยอะด้วย สามารถสวัสดีค่ะสามารถเลือกได้หลายอย่างค่ะ นี่ เทียนสลัดงาคุณไม่เอ่ยนี่กีบลำดวนนะคะ ขนมไข่แมงดาอันนั้นกระเช้าสีดาค่ะ ไลฟ์สดเนอะมันซูมยังไงไม่รู้นะคะมันจะเป็นเลนส์กว้างอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าได้แนวตั้งนะคะ นี่เมื่อกี้ลิซื้อกะเพราร้านนี้เพื่อนๆ เอาวาบ <laughs> กะเพรา25นะคะไข่ดาว5 บาทเราได้ซื้อ40นะโหจุกๆเลยอ่ะได้ไก่เพียบ นี่เคบับก็อยากกินอ่ะ อุ้ยไม่ได้อ่านเลยคอมเมนต์เพื่อนๆ <laughs> ที่เหลือก่อนแล้วสวัสดีค่ะ นี่เคบับวันนี้เปิดไลฟ์สดอีกสักนิดนะคะสำหรับท่านไหนที่อยู่ใกล้วงเวียนใหญ่นะคะมาทันมาได้นะคะเพราะว่าตรงส่วนของกินเนี่ยจะมี2วันเท่านั้นค่ะวันนี้26กับ27นะคะ คลิปไลฟ์สดนี่เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะค้างเอาไว้หรือว่าจะลบออกนะคะ นี่พาไปจุดทุเรียนวาดอีกแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนๆให้อภัยใช่ไหมคะ <laughs> มือใหม่หัดไลฟ์สดค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่ไลฟ์สดนะคะนี่ทุเรียนขีดละ40ขีดละ55ก่อนอื่นแล้วก็ดูพาสต้าก่อนนะคะนี่
สปาเกตตี้จ้า 59เลยค่ะสองกล่องร้อยเดียว
สปาเกตตี้ ผิดแก้ไขยากด้วยนะไลฟ์สดเนี่ย
ทางแล้วเหรอ อ๋อนี่แพ็คเลยแล้วแต่เบคอนเห็ดทรัฟเฟิลค่ะพี่ ที่ช่างกินอยู่ในกล่องโฟม ได้ค่ะกล่องเดียวเหรอสองกล่องร้อยนะ เอาไปกล่องไปจ้าร้อยเดียว
ทุเรียนน่ากินมากแล้วขีดละ55เราจะเจอขีดละ80กว่าบาท90กว่าบาทใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆในไลฟ์108คนนะคะท่านไหนมาทันมานะคะเพราะว่างานด่วนค่ะคลิปด่วนอีกแล้วอะลิศอะ งานมีตรงส่วนของกินมี2วันค่ะแต่ว่าในส่วนงานมี3วันนะคะ26ถึง28ขอบคุณมากเลยนะคะคุณจีนซันนะคะไปด้วยกันทุกที่ เดี๋ยวไปชมกัน ในนี่ดีกว่านะคะในคลิปจริงๆที่เป็นแนวนอนนะคะจะได้เห็นบรรยากาศชัดๆ คนเยอะ ในจุดนี้นะคะ จากจุดนี้ไปเรื่อยๆข้างในเนี่ยจะคนแน่นมากเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวลิศปิดก่อนนะคะ ปิดไลฟ์สดตรงนี้ก่อนแล้วไปเจอกันในคลิปจริงๆเลยดีกว่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆในไลฟ์134คลิป เอ้ย134คน จะออกได้ยังไงเนี่ย เพื่อนๆเข้ามาแล้ว
เลยจ้าตัวใหญ่ๆค่ะ คนละ30
ไม่ได้ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ โอ้ขอบคุณมากเลย วันนั้นที่ท้องสนามหลวงริ้วขบวนไม่ได้ นี่อยู่กับลิศยันปิดเลยนะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เข้ามาลิศก็จะออกพอดีเลย
อเมริกันก็พอนะเท่ๆนะแบบ
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สนุกดีค่ะ สบายด้วย ไม่ต้องเดินเอง แงแหละ <chuckles> เดี๋ยวไปชมคลิปแนวนอนดีกว่านะ รีบกลับไปตัดคลิปนั้น จะได้เห็นชัดๆนะคะ แล้วลิศก็เดินมาจนหมดแรงแล้วด้วยตอนนี้ <chuckles> วันนี้ปิดคลิปตรงนี้ค่ะ ไปเจอกันนะคะ คืนนี้ถ้าทันนะ ถ้าไม่งั้นพรุ่งนี้เช้านะคะ มาชมกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ 121 คนนะคะ ตอนนี้ขอบคุณมากๆค่ะ หมอปุ๊กไปก่อนนะคะ เจอกันนะ ไม่ได้ บ๊ายบายจ้า พี่เดียวกันแล้ว สวัสดีนะคะ ปิดยังไงอะ?